อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ จาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับคุณลูกค้า วันนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับ เป็นรถ Exclusive Car นะครับ รถผู้บริหารปลดประจำการนะครับ กับคันนี้เลยครับคุณลูกค้า NextGenRanger นะครับ STORMTRAK สี่คูณสอง สิบ AT นะครับ คันนี้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยครับ และอย่างของตัวนี้นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับผม คันนี้มีความพิเศษเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากเป็นรถผู้บริหารปลดประจำการนะครับ ส่วนลดหนักแน่นมากครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมพามาเดินดูรอบกันกันครับ ว่าวันนี้คันนี้เองเนี่ยให้ชุดแต่งอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนลดให้มาหนักหน่วงขนาดไหน เดี๋ยวไปรับชมกันครับ โอเคครับคุณลูกค้านะครับมารับฟังราคาค่าตัวของเจ้า STORMTRAK สี่คูณสอง สิบ AT นะครับรถปลดประจำการรถผู้บริหารคันนี้กันนะครับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งสองเจ็ดเก้า ครับคุณลูกค้า วันนี้นะครับช่อง BRUNO FORD นะครับและที่ Ford ไซดาบี้เจริญนครของผมนะครับจัดโปรโมชั่นเลยครับส่วนลดเจ็บเจ็บเผ็ดเผ็ดเลยสำหรับเจ้าคันนี้เลยครับที่ สองแสน บาทครับคุณลูกค้า ท่านใดที่ไม่ได้ซีเรียสนะครับเรื่องรถที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับเข้ามาดูได้เลยครับคันนี้น่าคบหาเป็นอย่างมากเลยครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่ผมจัดให้ทางช่อง Ford BRUNO FORD ของผมนะครับก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ สี่ ปีหรือ ห้า ปีนะครับเลือกได้เลยครับสองย่านนี้คุณลูกค้าอยากได้ย่านปีไหน สี่ ห้า ปี ผมทำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ได้เลย หรือเลือกรับส่วนลดที่ สองแสน บาทก็ได้ครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจให้ไวนะครับมันมีเพียงคันเดียวนะครับคุณลูกค้าตัวนี้คันนี้ STORMTRAK สี่คูณสอง สิบ AT นะครับ เป็นเครื่อง bi-turbo ด้วยนะครับกำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพามาเดินดูครับว่าสิ่งที่ให้มาในเจ้าคันนี้มีอะไรบ้างและเรียนแบบนี้ครับความพิเศษของคันนี้อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับที่พิเศษสุดๆเลยก็คือ roller lid ที่ติดตั้งมาให้ที่กระบะท้ายด้วยนะครับอันนี้จัดให้กันไปเลยครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจรีบโทรสอบถามผมได้เลยครับผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครเดี๋ยวไปรับชมกันครับว่าสเปคมาอย่างไรและมีอะไรให้บ้างไปดูกัน โอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับนี่เห็นไหมครับว่าเจ้าตัวเจ้าตัว STORMTRAK สี่คูณสอง สิบ AT นะครับด้านหน้าจะมาพร้อมกับไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับแล้วก็โคมที่เป็นแบบเอ่อ performance นะครับผม เป็นโคม Matrix นะครับ แอล อี ดี เลยเห็นไหมครับเป็นการปรับมุมลำแสงแบบอัตโนมัติพร้อมกับไฟรูปแบบ C-Cam นะครับและความพิเศษของรุ่น STORMTRAK อีกหนึ่งอย่างนะครับจะมีไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ด้านหน้าด้วยตัวนี้จะติดในเวลาที่คุณลูกค้าเปิดไฟสูงนะครับอันนี้มีเฉพาะรุ่น STORMTRAK เท่านั้นนะครับคุณลูกค้าบวกมากับตัวหนังสือ Ranger ที่ฝากระโปรงนะครับกระจังรังผึ้งด้านหน้านะครับสีดำเงาขนาดใหญ่นะครับให้การ flow อากาศที่ดี ตัวโลโก้คำว่า Ford เองของรุ่น STORMTRAK เป็นรุ่นเดียวนะครับที่เป็นตัวรมดำพร้อมกับกล้องอ่ามองในมุมอับนะครับที่ติดตั้งมาให้ใต้ตัวหนังสือคำว่า Ford นะครับผมเอกลักษณ์ด้านหน้าของทางรุ่น STORMTRAK เองเนี่ยกระจังไอตัว H ด้านหน้ากันชนด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวลิ้นล่างสเกิร์ตล่างก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับบวกมาให้กับห่วงลากจูงสองจุดแล้วก็ตัวไฟนะครับไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Performance ด้วยนะครับแล้วก็ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือ เซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมดหกจุดนะครับที่ให้มาในรุ่น STORMTRAK เลยแล้วก็ นี่ครับเรดาร์ที่อยู่ด้านหน้านะครับตรวจจับมุมอับด้วยนะครับผมอันนี้มีความพิเศษเป็นอย่างมากทำงานควบคู่กับเรดาร์ที่อยู่ที่กระจกมองหลังนะครับในเรื่อง lane keeping lane centering นะครับตรวจจับวัตถุต่างๆด้านหน้าค่อนข้างครบถ้วนเลยครับคุณลูกค้าโอเคครับมาดูในส่วนของด้านข้างนะครับคุณลูกค้านี่ครับล้อที่มาจากโรงงานจะเป็นล้ออัลลอยขนาดยี่สิบนิ้วนะครับรัดมาด้วยยางกู๊ดเยียร์ขนาด สอง ห้า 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 อาร์ ยี่สิบ นะครับผมอ่าเมื่อกี้ลืมแจ้งครับชุดตัวนี้นะครับจะมีตัวครอบไฟหน้าที่มาจากโรงงานด้วยนะครับอันนี้ให้กันไปเลยครับแถมกันไปเลยอยู่ในเจ้าคันนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบครับตัวนี้ก็เป็นตั้งแต่รุ่นที่เป็นรุ่นสปอร์ตขึ้นมานะครับโช้คก็จะเป็น โช้คแบบ monotube แล้วนะครับคุณลูกค้าและนี่ครับคีบข้างด้านข้างคำว่า Bi-Turbo นะครับสีดำเงินสีดำเงานะครับตัดมากับสีดำด้านนะครับคุณลูกค้าและนี่ครับตัวกระจกมองข้างของรุ่น STORMTRAK เองก็จะเป็นสี ดำเงานะครับบวกกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับบวกกับกล้องมองในมุมอับนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาและนี่ครับตัวความพิเศษเวลาเราเปิดประตูนะครับจะมีไฟส่องสว่างติดมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าอันนี้คือความพิเศษเฉพาะรุ่น STORMTRAK เลยนะครับ ตัวรุ่น STORMTRAK เองจะมี blind spot นะครับที่อยู่ที่กระจกด้วยนะครับเตือนในรถที่มาในมุมอับให้ด้วยนะครับคุณลูกค้ากระจกหูช้าง ตัวบานกระจกปรับพับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับคุณลูกค้าและความพิเศษของรุ่น STORMTRAK อีกหนึ่งอย่างนะครับราวหลังคา นะครับที่ให้มา จะเป็นราวหลังคาแบบปรับได้นะครับคุณลูกค้าสามารถ turn สัมภาระได้ไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลนะครับอันนี้คือสิ่งที่เคลมมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวมือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ราวบันไดด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีดำ นะครับเป็นวัสดุ พี วี ซี นะครับผมผิวหยาบรับน้ำหนักได้ไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลเช่นกันและเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างของรุ่น STORMTRAK นะครับเห็นไหมครับลูกค้าจะมีสติกเกอร์ด้านข้างนะครับซึ่งเป็นสติกเกอร์จากโรงงานนะแล้วก็ตัวหนังสือคำว่า STORMTRAK ที่ ประตูนะครับสำหรับด้านข้างด้านหน้า โอเคครับมาดูในส่วนของด้านท้ายนี่เลยครับพระเอกของงานเห็นไหมครับ Sport bar นะครับ roll bar ของรุ่น STORMTRAK เองจะเป็นรุ่นเดียวนะครับที่มีการปรับเลื่อนได้นะครับคุณลูกค้าพร้อมกับตัว turn สัมภาระด้านบนนะครับเวลาเรารัดของนะครับมันจะ turn ด้านบนคู่กับตัว rack หลังคาที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับสามารถรัดสัมภาระได้เลยอันนี้คือสิ่งที่ NextGenRanger รุ่น STORMTRAK ให้มาเลยครับเป็นการออกแบบเฉพาะเลยครับสำหรับรุ่น STORMTRAK รุ่นเดียวนะครับรุ่นอื่นจะไม่สามารถขยับได้ครับและนี่ครับ Roller Lid เห็นไหมครับคุณลูกค้า ที่ติดตั้งมาให้อันนี้จัดอยู่ในโปรโมชั่นแถมกันไปเลยครับคุณลูกค้าเป็นแบรนด์ของ AeroGuard นะครับอันนี้ติดตั้งมาจากศูนย์บริการเลยนะครับคุณลูกค้ามีความคงทนแข็งแรงครับสวยงามจริงๆและนี่ครับด้านท้ายของรุ่น STORMTRAK เองเห็นไหมครับคุณลูกค้า ไฟจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับพร้อมกับ Blind Spot นะครับที่ตัวไฟท้ายนะครับที่ให้มานะครับแล้วก็ชุดครอบไฟท้ายที่มาจากโรงงานนะครับตัวหนังสือคำว่า STORMTRAK ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับโลโก้พร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็ ตัว สีสติกเกอร์ดำนะครับที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น STORMTRAK ตัวนี้ด้วยนะครับพร้อมกับราวบันไดหลังนะครับที่เหยียบขึ้นกระบะนะครับก็จะเป็นด้านบนเป็นวัสดุ กันลื่นนะครับ พี วี ซี สีดำพร้อมกับ สีดำตัดกันมานะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์อีกหกจุดเลยครับคุณลูกค้าที่ให้มาในรุ่น STORMTRAK ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังครับและนี้จะเป็นช่วงล่างนะครับคุณลูกค้า สวยงามจริงๆครับจะสังเกตว่า NextGenRanger เราทุกรุ่นนะครับที่ให้มาเนี่ยตัวโช้คเอง จะเป็นการวางนอกแชสซีนะครับและรุ่นนี้ก็เป็น monotube ด้วยนะครับคุณลูกค้าให้ความสะดวกสบายแล้วก็การ balance ที่ดีเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวผมพาไปเดินดูด้านในนิดนึงครับ โอเคครับคุณลูกค้าดูในส่วนของด้านหลังภายในนิดนึงนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นเบาะสีดำนะครับขลิบมาด้วยด้ายสีแดงเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยนะครับภายในบุหลังคาต่างๆคุมโทนมาด้วยสีดำนะครับเป็นเอาออกเป็นสีเทาเข้มออกดำนะครับผมอ่านี่ครับ มือเปิดประตูเองก็จะมีมาให้ในอยู่ตัวตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Ranger เลยจะไม่ได้มีเปิดเหมือนรุ่นอื่นข้างๆนะครับแต่จะอยู่ที่ตัวมือจับเลยนี่ครับตัวเปิดปิดกระจกมีครบมีพร้อมครับและนี่ครับด้านหลังมีแอร์แยกอิสระนะครับพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับพร้อมกับที่เสียบปลั๊ก ไฟบ้านนะครับขนาด สี่ร้อย วัตต์นะครับอ่าเสียบไฟบ้านใช้ได้เลยครับในรถของเรานะครับคุณลูกค้าสนใจนะครับรีบติดต่อเลยนะครับมีเพียงคันเดียวนะครับรถผู้บริหารปลดประจำการกับส่วนลดที่ สองแสน หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปีหรือ ห้า ปีทักสอบถามพูดคุยได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดพิเศษให้เลยเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อครับ มาดูในส่วนของด้านหน้าครับจะเห็นว่ามีการติดตั้ง scuff plate ของ Ford มาให้ด้วยนะครับตัวนี้แถมกันไปครับคุณลูกค้าอ่าและนี่ครับด้านหน้าเองเนี่ยตัวไล่ตั้งแต่บานประตูเลยนะครับคุณลูกค้ามือเปิดประตูต่างๆก็อยู่ในตำแหน่งอย่างที่ผมแจ้งเลยครับแล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้า central lock มีครับตัวนี้เป็น push start แล้วนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับไฟหน้าเองก็มีการปรับแบบ auto ก็ได้ manual ก็ได้นะครับคุณลูกค้าและนี่ครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย e-pass พวงมาลัยไฟฟ้านะครับเห็นไหมครับว่ามีความเบาเป็นอย่างมากเลยใช้แค่สองนิ้วผมครับนี่หมุนได้เลยสบายๆเลยครับหน้าจอนะครับแสดงหน้าปัดขนาดใหญ่นะครับ เลือกดูได้เลยครับคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าอยากจะดูโหมดไหนนะครับเห็นไหมครับ lane keeping อันนี้ระบบ Stop and Go เว้นระยะห่างนะครับผมมีการเตือนนะครับต่างๆนะครับอัตราการใช้งานโอ้โหค่อนข้างตอบโจทย์เป็นอย่างมากครับคุณลูกค้าสำหรับเจ้า STORMTRAK สี่คูณสอง คันนี้นะครับและนี่ครับเลขหลักไมล์เห็นไหมครับ เจ็ดพันสองร้อย กิโลยังไม่ถึงหมื่นครับอยู่ในศูนย์บริการด้วยเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะโดนกลับโดนกรอไมล์มานะครับอยู่ในศูนย์บริการอยู่กับหมอเฉพาะทางแล้วไม่ต้องห่วงเลยครับการดูแลเป็นอย่างดีครับสำหรับเจ้าคันนี้เลย ดูในส่วนของเบาะต่อนะครับเบาะเองก็จะเป็นหนังนะครับทรงคล้ายๆ bucket seat นะครับเป็นหนังเรียบบวกกับหนัง Alcantara นะครับเป็นหนังกลับนะครับแล้วก็ตัวปรับเบาะเองนะครับเบาะคนขับปรับได้หกทิศทางนะครับผมเบาะคนนั่งปรับได้สี่ทิศทางนะครับคุณลูกค้าเป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะอ่าตัวนี้นะครับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่นะครับเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับคุณลูกค้าเชื่อมต่อกับระบบ Ford Pass ด้วยนะครับท่านใดที่สนใจสามารถ Connect กับระบบเพื่อแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องการเข้าเช็คระยะต่างๆได้เลยครับคุณลูกค้าอ่าและนี่ครับแอร์ของทาง STORMTRAK เองจะเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายแยกขวาได้แต่ปรับพัดลมสามารถปรับได้จุดเดียวนะครับคุณลูกค้า มากับตัวช่อง Wireless Charge นะครับผมเห็นไหมครับท่านใดที่มีโทรศัพท์รองรับในระบบ Wireless Charge สามารถใช้งานได้เลยครับแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ที่มีมาให้ด้วยนะครับและนี่ครับพระเอกของงานเลย เกียร์ e-shifter สิบ speed เกียร์ไฟฟ้านะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบช่วยถอยจอดออกจากซองเข้าซองอัตโนมัติด้วยนะครับคุณลูกค้าเพียงแต่เซตระบบที่หน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับแล้วก็กดปุ่มนี่ครับ Parking ตัวนี้เลย กดปุ่มตัวนี้เลยครับคุณลูกค้าระบบเขาจะทำงานถอยจอดให้อัตโนมัติเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีปุ่มปิดระบบ traction ต่างๆนะครับแล้วก็เบรกมือก็เป็นแบบแบบไฟฟ้าด้วยนะครับภายในคอนโซลนะครับจะเดินมาด้วยหนังสีดำนะครับตัดมาด้วยสีแดงนะครับและสีดำที่เป็นสีดำเงานะครับให้ความสปอร์ตเป็นอย่างมากเลยครับสำหรับรุ่น STORMTRAK สวยงามจริงๆครับท่านใดสนใจรุ่นนี้อยู่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับสำหรับคันนี้เลยครับส่วนลดที่ สองแสน บาทหรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีหรือ ห้า ปีนะครับขอให้แจ้งเลยครับ เรียนเชิญเลยครับคุณลูกค้ามีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับโอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเดินดูสเปคนะครับแล้วก็แจ้งราคาค่าตัวของเจ้า STORMTRAK คันนี้เลยนะครับเรียนแบบนี้ครับว่าคันนี้เป็นรถ Exclusive Car นะครับเป็นรถผ่านการใช้งานจากผู้บริหารเรามือเดียวนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าจดทะเบียนลงในเล่มก็จะเป็นชื่อของคุณลูกค้าเป็นท่านแรกหากคุณลูกค้าซื้อสดนะครับผมไม่ได้ต่างอะไรกันเลย มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการดูแลบำรุงรักษามันอยู่ในศูนย์บริการครับเพราะฉะนั้นการบำรุงดูแลรักษาทุกอย่างอยู่ตาม process ทุกอย่างไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเรื่องการถูกกลับการกอไมล์นะครับของเราไม่มีการทำอยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่เป็น real ๆเป็นไมล์ณปัจจุบันให้เห็นเลยนะครับคุณลูกค้าอย่าลืมนะครับคันนี้ส่วนลดที่ สองแสน บาทนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ชุดแต่งผมลืมแจ้งไปครับมีกล้องหน้าจากศูนย์บริการติดให้ด้วยนะครับคันนี้อ่าแล้วก็ท่านใดสนใจนะครับส่วนลดที่ สองแสน บาทนะครับหรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีหรือ ห้า ปีนะครับทักสอบถามผมได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับแล้วก็ยังไงฝากช่อง BRUNO FORD ของผมไว้ด้วยนะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครวันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้ารถ Exclusive Car STORMTRAK สี่คูณสอง ไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันคลิปหน้าว่าผมจะมี NextGenRanger หรือ Everest รุ่นไหนของทาง Ford ไซดาบี้เจริญนครเราที่มีโปรโมชั่นดีๆ มารีวิวให้กับทางคุณลูกค้าได้รับทราบรับชมกันอีกสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ